สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนพบกับครูอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องสระเอา นักเรียนออกเสียงออกเสียงตามครูครับ เอา เอา ดีมากครับ สระเอานะครับเป็นสระเสียงยาวนะครับ ออกเสียงเหมือนวอแหวนสะกดนะครับ วิธีการเขียนนะครับประกอบด้วยนะครับสระเอกับสระอานะครับเขียนอยู่ด้านหน้าและด้านหลังสระเออยู่ด้านหน้าสระอาอยู่ด้านหลังนะครับ เขียนไว้ทั้งข้างหน้าของพยัญชนะแล้วก็ ข้างหลังของพยัญชนะนะครับส่วนที่เป็นสระเอจะเขียน ไปข้างหน้านะครับส่วนที่สระอานะครับจะเขียน ที่ ข้างหลังนะครับ โอเคนะครับนักเรียนลองลากเส้นตามได้เลย ไม่ยากนะครับอ่ะ คราวนี้เรามาดูกันครับว่าสระอนะครับเมื่ออยู่กับตัวอักษรจะสะกดยังไง กอ เอาเกา อีกครั้งนะครับ กอ เอาเกา ถอ เอาเถา พอ เอา เภา จอ เอาเจ้า ดอ เอาเดา สอ เอาเสา งอ เอาเงา หอ เอาเผา ชอ เอาเฉา อ เอา เอา คอ รอ เอา เครา พอ ลอ เอา เพลา หอ งอ เอา เหงา กอ เอา เกา เกาเอกเก่า ขอ เอา เขา เขาเอกเขา ชอ เอา เชา เชาเอกเช่า นอ เอา เนา เนาเอกเน่า ลอ เอา เลา เลาเอกเล่า ผอเอา เผา เผาเอกเผ่า ปอเอา เปา เปาเอกเป่า ทอเอา เทา เทาเอกเท่า มอเอา เมา เมาเอกเม่า หอเอา เหา เหาเอกเห่า ตอเอา เตา เตาเอกเต่า ตอเอา เตา เตาโทเต้า ถอเอ เถา เถาโท เท่า ขอเอาเขา เขาโท เข้า จอเอาเจ้า เจ้าโทเจ้า ลอเอาเลา เลาโท เลา บอเอาเบา เบาโทเบ้า รอเอาเรา เราโท เรา ปอเอาเป่า เป่าโทเฝ้า ทอเอาเทา เทาโทเทา อีกครั้งนะครับคำนี้นะครับเราจะอ่านนะครับอ่านเป็นอีกแบบก็ได้นะครับอ่านเหมือนสระอาสะกดนะครับตามความนิยมนะครับ ทอเอาเทา เทาโทเท้า นะครับอ่านได้เหมือนกันนะครับอ่านตามความนิยมเขาจะเพี้ยนเสียงเป็นสระอานะครับเปลี่ยนเป็นเท้านะครับเท้ามอเอาเมา เมาโท เมา อ่ะเผื่ออ่านไม่ทัน มอเอาเมา เมาโท เมา ฝอเอาเฝ้า เฝ้าโท เฝ้า กอเอาเกา เกาจัตวาเก๋า อีกครั้งนะครับ กอเอาเกา เกาจัตวาเก๋า สอรอเอาเสา เสาโท เศร้า ตอเอาเตา ฟอไอไฟ เตาไฟ ลอเอาเลา เลาโทเลา กอไอไก ไกเอกไก่ เล้าไก่ ขออีขี ขีโทขี้ ถอเอาเถา เถาโทเท่า ขี้เถ้า กอเอาเกา เกาโทเก้า ออีอี อีโทอี้ เก้าอี้ กรออะกระ ปอเอาเป่า เป่าจัตวาเป่า กระเป๋า ปอเอาเป่า เป่าเอกเป่า ขอลออุยอขลุย ขลุยเอกคุยขลุย เป่าขลุย รอองอรอง ทอเอาเทา เทาโทเท้า รองเท้า หออัวหัว ขอเอาเขา เขาเอกเขา หัวเข่า พออูภู ขอเอาเขา ภูเขา จอเอาเจ้า เจ้าโทเจ้า ดออางอดาง ดางเอกด่าง เจ้าด่าง นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับสระเอานะครับ ให้นักเรียนนะครับ ฝึกสะกดฝึกเขียนบ่อยๆนะครับ สม่ำเสมอนะครับ เพื่อจะได้อ่านได้นะครับ อ่านออกเขียนได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ